คุณเคยได้ยินเรื่องราวของสุลต่านผู้ยิ่งใหญ่แห่งบันเตินไหมครับ Sultan Ageng Tirtayasa ผู้ทรงนำบันเตินสู่ยุคทองแห่งการค้า และการต่อต้านฮอลันดาอย่างแข็งแกร่ง ลองนึกภาพสิครับ ชายผู้เปี่ยมด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวตั้งแต่เยาว์วัย ทรงลุกขึ้นมาปกป้องแผ่นดินเกิดจากภัยรุกรานจากต่างชาติ พระองค์ทรงพัฒนาการเกษตร สร้างระบบชลประทานที่ล้ำสมัย ทำให้บันเตินกลายเป็นแหล่งผลิตพริกไทยสำคัญ ที่ชาวยุโรปต่างหมายปอง แต่รู้ไหมครับว่าสุลต่านอาเกงทรงเคยปลอมตัวเป็นชาวบ้านสามัญเพื่อสำรวจชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรด้วยพระองค์เอง จุดเปลี่ยนสำคัญคือความขัดแย้งกับพระโอรสที่ถูกฮอลันดายุยงให้ทรยศ จนนำไปสู่การถูกจับกุมและสิ้นพระชนในคุก วีรกรรมของ Sultan Ageng Tirtayasa ยังคงกึกก้องในหน้าประวัติศาสตร์ เป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อต้านจักรวรรดินิยม และการปกป้องเอกราชของชาติ เรื่องราวของพระองค์ยังไม่จบเพียงเท่านี้ แล้วคุณล่ะ อยากรู้เรื่องราวการทรยศหักหลังในราชวงศ์บันเตินไหม ติดตามกันตอนต่อไป